สวัสดีครับวันนี้พร้อมส่งอีก1ตัวนะครับลูกค้าจากจังหวัดพิจิตรรอรับได้เลยนะครับตอนนี้กำลัง test สีแล้วก็สีขาวแล้วก็ระบบเครื่องต่างๆนะครับในเครื่อง DX11 2 หัวพิมพ์ขนาด A3 นั่นเองนะครับในส่วนของเครื่องโรยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีตัวกั้นกาวให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวดูดควันให้ด้วยแบบนี้เป็นท่อนะครับผมจะไม่ได้ครอบไปทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าครอบไปทั้งหมดเนี่ยมันจะดูดความร้อนของตัวที่มันอบฟิล์มไปด้วยนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือปริ้นแบบนี้นะครับปริ้นเสร็จแล้วนะฮะมาตรงนี้นะครับโรยกาว โรยกาวเสร็จแล้วก็เข้ามาอบในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เหลือเราก็นำไปรีดลงบนผ้านั่นเองหรือจะเก็บไว้นะครับตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับหลายเดือนและเราก็นำมารีดที่หลังได้นั่นเองนะครับตัวเครื่องโรยกาวนะครับรูปทรงค่อนข้างที่จะคงทนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องโรยกาวที่มาตรฐานโรงงานสากลนะครับมีระบบตัดไฟนะครับในเครื่องของฮีเตอร์นะครับ มีสวิตช์นะครับต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ฉุกเฉินให้ด้วยนะครับตรงนี้มีคัตเอาต์ตัวนี้จะเป็นระบบควบคุมไฟทั้งหมดนะครับก็คือเปิดสวิตช์ทั้งหมดนะครับระบบต่างๆก็โอเคนะครับมาตรฐานโรงงานในปุ่มต่างๆแล้วก็ในส่วนของรูปร่างตัวเครื่องและการทำงานของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ มาดูงานพิมพ์ในส่วนของ A3 DX11 นะฮะตัวนี้จะเป็น2หัวพิมพ์นะครับแตกต่างจาก A3 หัวพิมพ์เดียว L1800 แบบไหนนะครับแตกต่างเยอะเลยนะครับ1ในเรื่องของราคานะครับแล้วก็ความคุ้มนะครับปริมาณการพิมพ์นะฮะตัวนี้ ถ้าโหมดเริ่มต้นนะครับโหมดเริ่มต้นก็จะเป็น4 pass นะฮะจะอยู่ประมาณนาทีเศษๆก็สามารถพิมพ์เสร็จแล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการงานละเอียดมากนะครับในโหมดเริ่มต้นเนี่ย4 pass ก็ ใช้งานได้นะครับก็มีลูกค้าใช้อยู่นะในโหมดเริ่มต้นนะครับจนถึงโหมดสูงสุดนะครับโหมดละเอียดสุดก็จะเป็นโหมด8 pass นั่นเองนะครับแต่ก็ยังเร็วกว่าตัว L1800 นะครับ A3 ที่เป็นหัวเดียวนะฮะถ้าตัวนั้นเนี่ยความเร็วจะอยู่ 1 A3 เนี่ยเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ11ถึง15 นาทีนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะให้ความคงทนนะครับด้านหน้าตรงนี้มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับฟิล์มที่มันจะมีบางฟิล์มนะครับฟิล์มก็จะมี2ชนิดนะจะมีฟิล์มที่ราคาถูกหน่อยนะครับก็จะพิมพ์แล้วก็จะเยิ้มออกข้างนะครับตัวหมึกเนี่ยจะเยิ้มออกข้างสำหรับเครื่องที่ไม่มีฮีเตอร์เนี่ยมันจะเยิ้มเห็นเลยนะครับแต่ถ้ามาใช้กับเครื่องที่มีฮีเตอร์แบบนี้นะครับตัวน้ำหมึกเนี่ยที่มันเยิ้มออกข้างในฟิล์มราคาถูกนั้นก็จะใช้งานได้นะครับผมลองใช้งานแล้วแต่ข้อเสียก็คือถ้ามันชื้นมากๆนะครับตัวกาวไปเกาะเวลาตัวตีฟิล์มเนี่ยมันตีแบบนี้ใช่ไหมครับตัวกาวเนี่ยมันจะเกาะเต็มฟิล์มเลยมันจะเกาะเต็มฟิล์มแบบนี้เลยอันนั้นก็คือข้อเสียนะครับแต่ก็สามารถใช้ได้กับตัวเครื่องนี้นะฮะมีฮีเตอร์ให้ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้เราประกอบเครื่องนะฮะ test ระบบไฟเรียบร้อยนะครับต่างๆนะฮะ test ระบบไฟ test งานพิมพ์นะครับพิมพ์ยาวแล้วก็การเหลื่อมของสีขาวและสีเนี่ยความตรงเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับตอนนี้เราก็ test เสร็จเรียบร้อยนะรอไปส่งพร้อมสอนให้ลูกค้าที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็รอรับได้เลยทุกเครื่องเนี่ยเรา test ก่อนไปส่งแน่นอนนะครับก็เพื่อความเสถียรนะแล้วเวลาที่ไปส่งลูกค้าเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาด้วยนะครับก็จะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เวลาที่ไปส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอาจจะใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าบางท่านก็อาจจะมีงานเลยนะครับ อย่างบางท่านที่เราไปส่งเนี่ยก็มีออเดอร์เลย100ตัว 200 ตัวหรือ 500 ตัวนะครับ ในหัวพิมพ์เนี่ยก็จะอยู่ราคาประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ราคาตลาดตอนนั้นนะครับ จะถูกกว่า เครื่องหัวพิมพ์ 4720 กับ i 3002นะฮะตัวนั้นก็จะเป็นเครื่อง 60 เซนตัวนั้นหัวพิมพ์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 กว่าบาทนะครับณราคาตลาดนะตอนนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เหมาะแบบไหนนะครับ เหมาะกับสำหรับลูกค้าที่ต้องการงานปริมาณเยอะๆนะครับ พิมพ์ทั้งวันอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำงานพวกนี้ได้นะฮะพิมพ์ 500 ตัว 1,000 ตัวนะครับ คืองานปริมาณเยอะเนี่ย ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าอยากได้หน้ากว้างกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้า 60 เซนหน้า 60 เซนเราก็มีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปไว้ให้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นหน้า 60 เซนก็จะได้ความกว้างนะครับ ความเร็วพอๆกันกับตัว A3 DX11 นะครับ ก็จะให้ความเร็วพอๆกัน จะเป็นเครื่องอุตสาหกรรมเลย เป็นงานอุตสาหกรรมเลย เราสามารถรับงานได้เยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องมีขั้นต่ำก็ได้นะครับ เวลาที่ลูกค้ารับงานนะฮะ ส่วนมากก็จะไม่มีขั้นต่ำแผ่นเดียวก็รับปริ้นได้เลยแป๊บเดียวเอง แผ่นเดียวก็ถ้าปริ้นจริงๆก็ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมารีดลงบนเสื้อแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรีดนะครับ เครื่องรีดเราก็มีหลายไซส์นะฮะ อันนี้เป็น A3 นะครับ อันนี้ 40x60 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น 15 เซนนะครับ ก็คือรีดพวกโลโก้นะครับ แล้วก็คอเสื้อโลโก้คอเสื้อต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน DFT นะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมารีดลงเสื้อแบบนี้นะครับ ก็สามารถขายชิ้นงานได้หลากหลายนะฮะในงานสกรีน DFT นะครับ นอกจากรีดลงเสื้อหรือผ้าแบบนี้ก็ทำนวมทำหนังแล้วก็ทำกระเป๋านะครับ หมวกเหมิกทำได้หมดนะฮะต้องเป็นวัสดุที่ทนความร้อนนะสามารถรีดได้หมดในงานสกรีนของ DFT นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจชุดนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทักกันเข้ามาเยอะนะฮะมีลูกค้าทักเข้ามามากมายเลยนะครับ ข้อดีก็คือ1นะฮะได้ปริมาณงานที่เยอะนะครับ 2 พิมพ์เร็วนะครับ 3 ให้ความคงทนนะครับ 4 เราสามารถรับงานได้มากมายนะครับในงานของเครื่องนี้ไม่ต้องรองานพิมพ์ที่นานนะครับ เท่ากับเครื่อง A3 ตัวเล็กนะฮะตัวนี้ก็พิมพ์แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ Fixink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ